ข้อ สิบสอง นะครับ โจทย์บอกว่าผลบวกสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตเท่ากับ ยี่สิบแปด และผลบวกของกำลังสองเท่ากับ สองร้อยสิบหก ข้อนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ มีวิธีทำอยู่ด้วยกันหลายแบบนะครับ ซึ่งวันนี้ครูจะมานำเสนอทั้งสามแบบนะ ทุกๆแบบเลยนะ วิธีแรกที่ง่ายที่สุดคือวิธีเดาตัวเลขนะครับ เดาตัวเลข เนื่องจากโจทย์บอกว่าผลบวกสี่พจน์ แสดงว่ามันก็จะต้องมี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม แล้วก็ เอ สี่ เอามาบวกกันใช่ไหมครับ เอามาบวกกันจะต้องได้เท่ากับ ยี่สิบแปด ครับ และผลบวกของกำลังสองของสี่พจน์เท่ากับ สองร้อยสิบหก หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่า เอ หนึ่ง กำลังสอง บวก เอ สอง กำลังสอง บวก เอ สาม กำลังสอง บวก เอ สี่ ยกกำลังสอง แบบนี้เราเรียกว่าผลบวกของกำลังสอง นี่คือผลบวกของกำลังสอง แต่ถ้าโจทย์ใช้คำพูดอีกคำพูดหนึ่งก็คือผลบวกทั้งหมดกำลังสอง มันจะเป็นอีกความหมายหนึ่งเลยนะครับ แบบนี้ฮะ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวก เอ สี่ ทั้งหมดกำลังสองนะ อันนี้อาจจะใช้คำว่าผลบวกทั้งหมดยกกำลังสอง หรือใช้คำว่ากำลังสองของผลบวกนะครับ ดังนั้นก็จะมีความต่างนิดนึงนะครับ เอาละ ดังนั้นโจทย์บอกว่าผลบวกของกำลังสอง ดังนั้นจะได้เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ การไล่ตัวเลขคือยังไง ง่ายมากเลย เนื่องจากทุกตัวบวกกันได้ ยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ มันมีอยู่สี่ตัวเนี่ย เราก็เอา ยี่สิบแปด หารเลยฮะ ยี่สิบแปด หารสี่ เท่ากับเจ็ด แสดงว่าเดาก่อนทุกตัวเป็นเจ็ดหมดเลย ตัวนี้ก็คือ d เป็นศูนย์ใช่ไหม ระยะห่างเป็นศูนย์ อ่ะ แบบนี้ อ่ะ แต่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วโจทย์ข้อนี้นะครับ เพราะว่ายกกำลังสองมันไม่เท่ากับ สองร้อยสิบหก ดังนั้นเราก็ลองเดาตัวเลขดูซิว่ามันจะต้องเป็นอะไรกันแน่นะ ตรงกลางเนี่ยคือเจ็ด โอเคเนาะ ตรงกลางคือเจ็ดแน่นอนนะครับ เพราะว่าผลบวกเป็น ยี่สิบแปด หารสี่ได้เจ็ด เราจะลองไล่ตัวเลขดูนะครับ ตรงกลางคือเจ็ด ดังนั้นครูก็จะลดลงเจ็ดลบหนึ่งก็จะเหลือหกครับและเจ็ดบวกหนึ่งก็จะกลายเป็นแปดแบบนี้ ระหว่างสองตัวนี้ห่างสองครับ ตรงนี้ห่างสองก็เป็นเท่าไหร่ครับสิบตัวนี้ห่างสองก็จะกลายเป็นสี่ครับแบบนี้ ดังนั้นคำตอบก็ยังเท่าเดิมใช่ไหมคำตอบก็คือบวกกันได้เท่ากับยี่สิบแปดเหมือนเดิม หมายความว่าตัวนี้เราบวกขึ้นมา บวกสามขึ้นมาตัวหลังแล้วก็ลบสามไง ใช่ไหมครับตัวนี้เราบวกหนึ่งขึ้นมาเป็นแปดตรงนี้เราก็ลบหนึ่งแสดงว่า ผลรวมก็จะมีค่าเท่าเดิมนะครับทีนี้ กำลังสองของแต่ละตัวเป็นเท่าไหร่สี่ สี่ สิบหก หก หก สาม สิบหก แปด แปด หก สิบสี่ สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อย สองตัวนี้เอ้ยสามตัวนี้ก็บวกกันได้สองร้อยแล้วก็ตอบสองร้อยสิบหก สี่พจน์แรกก็มีอะไรบ้างสี่ หก แปด สิบ และ สิบ แปด หก สี่แบบนี้ครับมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับคำตอบจะมีสองคำตอบนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ วิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีอีกวิธีหนึ่ง เริ่มเลยนะ ผลบวกเท่ากับยี่สิบแปด เอ หนึ่ง อันนี้คือวิธีที่สองเนาะวิธีที่สอง อ่ะ ก็ใช้วิธีปกตินะครับก็คือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวก เอ สี่ เท่ากับยี่สิบแปด ต่อไป เอ หนึ่ง กำลังสองบวก เอ สอง กำลังสองบวก เอ สาม กำลังสองบวก เอ สี่ กำลังสองเท่ากับสองร้อยสิบหก วิธีทำที่ง่ายที่สุดของเราก็คือแทน เอ สอง เนี่ยให้อยู่ในรูป เอ หนึ่ง บวก d ใช่ไหมครับดังนั้นเราก็จะได้ว่า เอ หนึ่ง อ่ะ เอ หนึ่ง บวก เอ หนึ่ง บวก d บวก เอ หนึ่ง บวก สอง ดี ตัวนี้ก็คือ เอ สาม ใช่ไหมบวก เอ หนึ่ง บวก สาม ดี ตัวนี้คือ เอ สี่ ครับเท่ากับยี่สิบแปด เนื่องจาก หน้าวงเล็บเป็นบวกหมดเลย ครูก็เลยสามารถถอดวงเล็บได้นะครับหน้าวงเล็บเป็นบวกสามารถถอดวงเล็บได้ เอ หนึ่ง บวกกันได้ สี่ เอ หนึ่ง บวก หก ดี ก็จะเท่ากับยี่สิบแปดหารสอง สอง เอ หนึ่ง บวก สาม ดี เท่ากับสิบสี่ อ่ะได้มาแล้วตัวนี้ โอเค ทีนี้ขออัพเพิ่มนิดนึง ขอเพิ่มไปนิดนึงครูยกกำลังสองทั้งสองข้างนะ เนื่องจากข้อนี้มันเป็นโจทย์เหมือนโจทย์เทคนิคนิดนึงอ่ะ ดังนั้นขอยกขึ้นมาก่อนแล้วกัน ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ ก็กลายเป็น สอง เอ บวก สาม ดี กำลังสองเท่ากับ สิบสี่ ยกกำลังสอง ก็จะได้เป็น สี่ เอ กำลังสอง บวก สอง หน้าหลังก็เป็นเท่าไหร่ฮะ สิบสอง เอ หนึ่ง ดี โทษทีใส่ เอ หนึ่ง เนาะ บวก เก้า ดี ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เอาล่ะ เรียบร้อย ยกกำลังสองไว้เรียบร้อยแล้ว ได้แบบนี้ออกมา ต่อไปมาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งทางขวาบ้างนะครับ มาดูฝั่งทางขวา ทำเรียบร้อยแล้ว เก็บขึ้นไป ฝั่งทางขวาเนี่ยขออาจจะต้องขอใช้พื้นที่นิดนึง เนื่องจากตัวเนี้ย เอ หนึ่ง กำลังสองบวก เอ สอง กำลังสอง หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอ หนึ่ง กำลังสองบวก เอ หนึ่ง บวก d กำลังสองบวก เอ สาม ก็คือ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี กำลังสองบวก เอ หนึ่ง บวก สาม ดี กำลังสองเท่ากับ สองร้อยสิบหก วิธีทำถ้าเกิดนักเรียนทำวิธีนี้นะ ถ้าเกิดนักเรียนทำวิธีที่สองเนี่ย คือทำวิธีปกติที่สอนกันมาเนี่ย เราจะต้องแยกตัวประกอบทั้งหมดเลยนะครับ แยกตัวประกอบทั้งหมดเลย เอาเริ่มได้เป็น เอ หนึ่ง กำลังสองบวกหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหม ต่อไปก้อนที่สองหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ต่อไปหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเท่ากับสองร้อยสิบหก เอา เอ หนึ่ง มาจัดกันแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่าบวกกันได้ สี่ เอ หนึ่ง กำลังสองบวก เอ ดี มาจัดกัน สอง บวก สี่ บวก หก เป็น สิบสอง เอ หนึ่ง ดี และสุดท้ายเอา d กำลังสอง หนึ่ง บวก สี่ บวก เก้า ได้เป็นบวก สิบสี่ ดี ยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยสิบหก เอาล่ะ ได้มาแล้ว อ่ะ ได้มาแล้ว ครูขอย่อนิดนึง ย่อลงไปนิดนึงนะครับ อ่ะ ขอย่อใหม่ ย่อไม่โดน อ่าทีนี้มั่นใจว่าบางคนจะเริ่มเห็น บางคนจะเริ่มเห็นความเกี่ยวข้องของไอ้ตัวสีเขียวที่ครูวงไว้ มันหน้าตาเหมือนกันเลยเห็นไหม เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเอาละทีนี้พอมันเหมือนกันครูก็เลยจะเอามาลบกันนะครับ ครูเอาตัวนี้ย้ายมาเขียนฝั่งขวาแล้วกันกลายเป็น สี่ เอ หนึ่ง กำลังสองบวก สิบสอง เอ หนึ่ง ดี บวก เก้า ดี กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ลบกันครับเมื่อเอามาลบกันตัวนี้ตัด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  เหลืออะไรเหลือ ห้า ดี กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบ ครับ d กำลังสองเท่ากับสี่ d เท่ากับบวกลบสอง d มีสองแบบคือสองกับลบสองนะครับเอาล่ะเมื่อเราได้ d แล้วทำยังไงต่อ เอา d เนี่ยเข้าไปแทนในสมการนี้ เอา d เข้าไปในแทนในสมการนี้ แยกเป็นสองกรณีกรณีที่หนึ่ง d เท่ากับสองกรณีที่สอง d เท่ากับลบสอง แบบนี้ ดังนั้นเราจะได้ว่าอะไร เราก็จะได้ว่า สอง เอ หนึ่ง บวกสามคูณสอง เท่ากับสิบสี่นี่คือกรณีที่หนึ่งกรณีที่สอง สอง เอ หนึ่ง บวกสามคูณลบสองเท่ากับสิบสี่นี่คือกรณีที่สอง ดังนั้นเราจะได้ฝั่งซ้าย สอง เอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยเท่ากับแปด เอ หนึ่ง เท่ากับสี่เนื่องจาก d เป็นสองมันเลยเป็นยังไง มันเลยเริ่มที่ สี่และบวกไปเรื่อยๆหก แปด สิบอ่ะ แบบนี้ครับอันนี้คือฝั่งซ้ายฝั่งขวาคือยังไงทีนี้ สอง เอ หนึ่ง เท่ากับยี่สิบ เอ หนึ่ง เท่ากับสิบเนื่องจาก d มันติดลบ เลยต้องเริ่มที่สิบ แปด หก สี่ ตอบครับแบบนี้ โอเคนะครับให้เวลาห้าวินาทีแคปหน้าจอไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคครับครบแล้วนะครับ เอาละ จะสังเกตว่าวิธีนี้จะค่อนข้างแบบใช้พื้นที่เยอะพอสมควรนะครับเอาละเรามีอีกวิธีหนึ่งครับอีกเทคนิคหนึ่งในการทำโจทย์นะครับ นะ ในการสมมุติตัวแปรนะครับสมมุติว่าถ้าเราวิธีที่สามนะครับ แทนค่า แทนค่ามันใหม่นะครับเริ่มนะสมมุติว่าเรามี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม แบบนี้แต่ละตัวห่างกันดี ห่างกันดี ยกตัวอย่างเช่น สาม เจ็ด สิบเอ็ด แต่ละอันห่างสี่ใช่ไหมครับครูสามารถเขียนใหม่ได้เป็นอะไร สาม เจ็ดก็คือ สามบวกสี่ สิบเอ็ดก็คือสามบวกสองคูณสี่นี่แบบนี้อันนี้ก็คือที่เราเขียนปกตินั่นคืออะไรฮะ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง บวก d เอ หนึ่ง บวก สอง d นั่นเอง โอเคนะ แต่ในอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในอีกเทคนิคหนึ่งเราจะใช้แบบนี้ครับ สาม เจ็ด สิบเอ็ดแบบนี้ เราจะเขียนตรงกลางขึ้นมาก่อนและเรารู้ว่าตัวเนี้ยคือบวกสามทางขวานี่คือบวกสามแต่ทางซ้ายคือ ลบเอ้ยไม่ใช่ดิ ทางขวาคือบวกสี่นะครับทางซ้ายคือลบสี่แบบนี้ ดังนั้นครูจะสามารถเขียนได้เป็นเจ็ดบวกสี่ครับและทางซ้ายเป็นเจ็ดลบสี่นั่นเอง พูดง่ายๆคือยึดตัวกลางเป็นหลักนะนั่นหมายความว่า เราจะต้องเขียนมันใหม่ครับก็คือถ้าเราเจอ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม พจน์ตรงกลางของเราให้เป็น A ซะและพจน์ทางขวาเป็น A บวก D ครับพจน์ทางซ้ายคือ A ลบ D แต่ สิ่งที่ต้อง ระวังที่สุดในการทำตัวนี้ก็คืออะไร สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือหลายคนเนี่ยจะเข้าใจว่า A ตัวนี้คือ เอ หนึ่ง ซึ่งไม่ใช่นะครับ A ตัวนี้คือ เอ สอง นะ เอ หนึ่ง คือตัวไหน เอ หนึ่ง คือตรงนี้นั่นเองนะ ทำไมเราต้องทำอะไรแบบนี้ สาเหตุที่ต้องทำแบบนี้ก็คือมันจะตัดกันได้เมื่อยกกำลังสองขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ยกกำลังสอง เอาละ แต่ถ้าเกิดไปเป็นสี่พจน์ล่ะอ่ะ ขอลบนะจะจดไหมให้เวลาจดสองวินาทีหนึ่งอันนี้คือมีสามพจน์นะ ถ้ามีสามพจน์นักเรียนต้องทำแบบนี้นะ สามพจน์แต่ถ้าเป็นสี่พจน์อ่ะ ถ้าเป็นสี่พจน์ ระหว่างนี้ก็จะให้จดไปก่อนนะครับ ขยับมาทางซ้ายนะครับอันนี้คือ ถ้าเป็นสามพจน์นะ ถ้าเป็นสามพจน์เขียนทางนี้นะ เอาละต่อไปถ้ามันมีสี่พจน์ล่ะ สาม เจ็ด สิบเอ็ดอ่าเพิ่มสิบห้าเข้ามาแบบนี้จะเขียนยังไง ปัญหาคือบางคนเนี่ย จะไปไม่เป็นนะครับบางคนเขียนแบบนี้ครับ มองสามอ่ามองเจ็ดเป็น A มองสามเป็น a ลบ d ถูกต้อง มองสิบเอ็ดเป็น a บวก d ถูกต้อง และมองสิบห้าเป็น a บวก สอง ดี เกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดทำแบบนี้ มันก็จะตัดกันได้แค่นี้ ยากกว่าเดิมอีกนะครับ ไม่เกิดผลดีเลยนะ ไม่เกิดผลดีใดๆ เขาก็เลยจำเป็นที่ต้องสมมุติตัวหนึ่งออกมา มองเป็นตัวกลางครับ มองเป็นตัวตรงกลาง เจ็ดกับสิบเอ็ดเนี่ย ตรงกลางก็คือ เก้า ครับ โอเคเนาะ ตรงนี้จาก เก้า มา สิบเอ็ด เนี่ย เป็น สอง ครับ กระเถิบมาเป็นลบสอง เห็นไหม มาทางขวา สองคูณสอง มาทางซ้าย ลบสองคูณสอง แบบนี้ ดังนั้นเวลาเราเขียนมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับ เขียน สิบเอ็ด เป็น เก้าบวกสอง เขียน สิบห้า เป็น เก้าบวก เก้าบวกสามคูณสอง ใช่ไหม เป็น สิบห้า เขียน เจ็ด เป็น เก้าลบสอง เขียน สาม เป็น เก้าลบสามคูณสอง ก็คือ เก้าลบหก นั่นเอง เห็นไหมครับ ดังนั้นมันก็จะเหมือนกันทั้งซ้ายและขวานะ เอาละ ทีนี้เมื่อเราพิจารณามันเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เราก็จะสามารถเขียนพจน์เหล่านี้ได้เป็นอะไรครับ มองเป็น A บวก D กระเถิบไปทางซ้าย A ลบ D แบบนี้นะครับ ถามก่อนว่ามันห่างกันเท่าไหร่ A ลบ D กับ A บวก D ห่างกัน สอง ดี นะครับ ห่างกัน สอง ดี นะ ดังนั้นกระเถิบไปอีก สอง ดี ห่างไปอีก สอง ดี ก็จะกลายเป็น A บวก สาม ดี แบบนี้ ไปทางซ้ายก็กลายเป็น A ลบ สาม ดี แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่ะ โอเค เป็นแบบนี้ ก็หมายความว่าระยะห่างมันเท่ากันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือห่าง สอง ดี สอง ดี สอง ดี ไปเรื่อยๆนะครับ เอาละ ดังนั้นเทคนิคการทำสี่ตัวจะเป็นแบบนี้ นี่คือหน้าตาแบบนี้ โอเค เอาละ ผมจะลบเลยนะ ผมจะลบเลยนะ ดังนั้นวิธีที่สามครับ วิธีที่สาม โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่า เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวก เอ สี่ เท่ากับ ยี่สิบแปด และ เอ หนึ่ง กำลังสอง บวก เอ สอง กำลังสอง บวก เอ สาม ยกกำลังสอง บวก เอ สี่ ยกกำลังสอง เท่ากับ สองร้ อยสิบหก แปลงรูปให้มันง่ายขึ้นมองมันเป็น a ลบ สาม ดี บวกกับ a ลบ d บวกกับ a บวก d บวกกับ a บวก สาม ดี เท่ากับ ยี่สิบแปด แบบนี้ครับ แล้วยังไงต่อเอา a มาบวกกันนะครับเอา a มาบวกกันจะได้เป็น สี่ เอ ส่วนลบ สาม ดี มันจะตัดกันกับ สาม ดี ลบ d มันจะตัดกันแบบนี้ มันหายไปเลยเท่ากับ ยี่สิบแปด ดังนั้น a เฉยๆเท่ากับ เจ็ด โอเคนะ อย่าลืมว่าตัวนี้ไม่ใช่ เอ หนึ่ง นะครับไม่ใช่ เอ หนึ่ง นะ a ตัวนี้ไม่ใช่ เอ หนึ่ง ไม่ใช่ เอ หนึ่ง โอเค ต่อไป ตัวนี้ยกกำลังสองนะครับก็คืออะไร a ลบ สาม ดี กำลังสองบวก a ลบ d กำลังสองบวก a บวก d กำลังสองบวก a บวก สาม ดี กำลังสองเท่ากับ สองร้อยสิบหก ยกกำลังสองได้เป็น หน้ากำลังสองลบ หก เอ ดี บวก เก้า ดี กำลังสอง บวก หน้ากำลังสองลบ สอง เอ ดี บวก d กำลังสองบวก ไอ้ก้อนนี้หน้ากำลังสองบวก สอง เอ ดี บวก d กำลังสอง และก้อนสุดท้ายหน้ากำลังสองบวก หก เอ ดี บวก เก้า อ่ะ รู้สึกว่าพื้นที่หมดนะครับขยับนิดนึง บวก เก้า ดี กำลังสองเท่ากับ สองร้อยสิบหก แล้วเราก็ตัดกันแบบนี้ครับลบสองบวกตัวนี้ ดังนั้นเราจะได้อะไรออกมา เราก็จะได้ สี่ เอ ยกกำลังสองบวก ห้า ดี กำลังสองใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ครับ บวกโทษทีครับบวก ยี่สิบ ดี กำลังสองเท่ากับ สองร้อยสิบหก ครับแบบนี้ครับได้มาแล้วแล้วก็เอาสี่หารตลอดเราจะได้เป็น a กำลังสองบวก บวก ห้า ดี กำลังสองเท่ากับ ห้าสิบสี่ ครับแบบนี้ครับ อ่า a กำลังสองเราทราบอยู่แล้วคือ a คือเจ็ดแสดงว่า a กำลังสองก็จะต้องเท่ากับ สี่สิบเก้า เอา สี่สิบเก้า ยัดลงมาในนี้ครับ ทันไหมครับนักเรียน เอา สี่สิบเก้า ยัดลงมาข้างใน ดังนั้น เอาละ จะออกแล้วก็ได้เป็น สี่สิบเก้า บวก ห้าดี กำลังสอง เท่ากับ ห้าสิบสี่ สี่สิบเก้า ย้ายไปลบ เราก็จะได้ ห้าดี กำลังสอง เท่ากับ ห้า ครับ d กำลังสอง เท่ากับ หนึ่ง ดังนั้น d เท่ากับบวกลบ หนึ่ง ครับ จบแล้วครับนักเรียน เราก็จะได้ d คือบวกลบหนึ่งและ a คือ เจ็ด ครับ แทนค่าลงไปครับ ครูขอมาแทนคำตอบฟังในนี้แล้วกัน เนื่องจากพจน์ของเราเป็นแบบนี้ a ลบ สาม d a ลบ d a บวก d แล้วก็ a บวก สาม d a คือ เจ็ด d คือ หนึ่ง ถ้า d คือ หนึ่ง ก็จะเป็นอะไรครับ เจ็ด บวก หนึ่ง เป็น แปด ครับ เจ็ด บวก สาม ก็เป็นเท่าไหร่ สิบ ครับ เจ็ด ลบ หนึ่ง เหลือ หก ครับ เจ็ด ลบ สาม ก็คือ สี่ ครับ แต่ถ้า d เป็นลบหนึ่ง มันก็จะได้ตรงข้ามกัน สิบ แปด หก แล้วก็ สี่ ครับ ตอบครับ โอเคนะครับนักเรียน ข้อนี้ยาวสักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ก็ควรค่าแก่การศึกษานะครับ